ณปัจจุบันสุขภาพจิตดีขึ้นนะคะ หลังจากดื่มน้ำไปแล้วแล้วประทานยาระงับประสาทไปแล้วนะคะ
ดีขึ้นแล้วจูนฮะจูนแล้วโอเคแล้วครับจูนแล้ว
คุณโอเคไหม โอเคใช่ไหมอย่าฟุ้งซ่านอีกนะคะ
ไม่ฟุ้งซ่านครับ
มาดูทำให้รายการของเรียนดูยังไงก็ไม่รู้นะคะ
แต่ขาดความอบอุ่นครับ
ขาดความอบอุ่น
นั่งไกลมาก
ค่ะได้ข่าวว่าตอนนี้อบอุ่นมากคุณผู้ชมเจ้าขาแต่งงานแต่งการแล้วนะคะไปหลอกผู้หญิงที่ไหนเขาแต่งงานเป็นเมียเป็นเรื่องเป็นราวล่ะ
ครับ เขายอมให้หลอก
จริงเหรอ
อืม
คุณเอาส่วนดีส่วนไหนไปบอกว่าคุณสามารถทำหน้าที่สามีได้
ไม่ ไม่บอกส่วนเลวหมดเลย
ไม่มีเลย เขารักคุณที่คุณเลว
เชื่อป่ะ บอกส่วนเลวหมดเลย
จริงเหรอ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาไปจีบผู้หญิงทุกคนก็จะแบบว่าเออผมอย่างงู้นผมอย่างนี้อันนี้ผมบอกส่วนเลวหมดเลย บอกความเลวของผมหมดเลย แต่เขารับได้ก็เลยโอเค
จริงเหรอ
จริง
ตายแล้วแล้วคุณไปบอกเขาว่าคุณเลวยังไงบ้างอย่างเช่น
ก็บอกหมดเลยเรื่องเที่ยวเรื่องเป็นคนจน
50,000ก็ไปอะไรก็เอาอะไรผู้ชายก็เอาผู้หญิงก็เอาเอาหมด
ผู้ชายอะไรเงี้ย เออเอาหมด เอาหมด กระเทยเกย์มีมาชอบมีติดมีผู้หญิงมาชอบเต็มไปหมดเลย
แล้วเขาก็รับได้
เขารับได้
อู้ทำไมอ่ะ
ผัดมันอดีต
อ๋อมันอดีต
มันอดีต
แสดงเขาชอบคุณที่ปัจจุบัน
ใช่
เหรอแล้วปัจจุบันคุณเลิกหมดเลยเหรอไอ้สิ่งที่ผ่านมาตรงนั้นน่ะ
หลังจากมีเมียก็มันก็ไม่มีแล้วอ่ะ
เหรอแล้วมันก็แก่แล้วด้วยล่ะ
อยู่หน้าบ้านมันขายไม่ออกแล้วแก่
หน้าบ้านขายไม่ออกใช่มันร่วงโรย
อยู่แต่หน้าบ้านมันร่วงโรยเหี่ยว
เหี่ยวไปหมดแล้ว
เหี่ยว
ซิกแพคเมื่อกี้ก็เห็นรอยย่นเต็มไปหมดเลยพยายาม
ใช่
อึกเต็มที่
ใช่
ใช่ไหมมันก็ได้เท่านั้นน่ะ
มันก็ไม่ขึ้นแล้วมันปั๊มไม่ขึ้นแล้วล่ะ
ได้ข่าวมีลูกเหรอ ลูกน่ารักไหมชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อมาร์คครับ
ว้ายชื่อมาร์กเหรอทำไมต้องชื่อเดียวกับคุณอภิสิทธิ์ล่ะ
ครับ พงพลไกรบุตร
เหรอ
ไม่พอดีจริงๆแล้วจะให้ชื่ออะไรรู้ป่ะ
ชื่ออภิสิทธิ์
ชื่อมอม้า
มามาชื่ออะไร
ครับก็มอม้าก็มี
อ๋อชื่อ
เมฆมีมาร์คมีนู่นนี่ให้พ่อบุญธรรมที่เยอรมัน
อุ้ย หน้าตาน่ารักอ่ะอ๋อนี่ภรรยาคุณเหรอ
ให้พ่อบุญธรรมใช่ให้พ่อบุญธรรมตั้งให้เขาก็มาร์ค
โอ้หน้าตาเขาดูเป็นคนดีจังเลยอ่ะ
ไม่เหมือนพ่อใช่ไหม
ท่าทางเขา ไม่ท่าทางจิตใจเขางดงามฉันพูดคุณห้ามโกรธนะ
ครับ
หน้าเขาไม่คู่คุณเลยอ่ะหน้าเขาดีดีจังเลยอ่ะ
จริงป่ะแฟนผมเหรอ
เก่ง ใช่
แต่เขาเป็นคนดีผมเลยกลัวเขา
ก็นั่นน่ะสิไม่น่ามาได้อย่างคุณ
ผมโชคดีผมโชคดี
กลัวเขาอ๋อนี่กลัวเมียเหรอ
กลัวดิกลัวไม่กลัวเมียกลัวใครอ่ะ
เขาดุเหรอ
ไม่ดุก็ดุนะ <laughs> ดุนะแต่ว่าดุแบบเงียบๆอะไรเงี้ยเขาจะไม่กระตกกระตาก
แสดงว่าคนที่จะคุมคุณอยู่นี่จะต้องนิ่งไว้ก่อน
ใช่
เพราะถ้าโวยวายด่าทอนี่อีเมฆกระเด็นเดินหายไปเลย
ก็ถ้า โอ้ ผมคงมีเมียอีก3 คนอะ
อะไรนะ
วางแผนมีเมียอีก3 คนถ้าเจออย่างนี้ จริงๆผมจริง
อีพวกชอบประชดประชันเนี่ยอีนิสัยอย่างเงี้ย
ๆไม่ได้ไปชดเพราะว่าอยู่ไม่ได้มันไม่มีความสุขมันไม่อบอุ่น แต่ถ้าใคร
เอ๊ะอบอุ่นอีกแล้ว
ใช่
อ๋อใช่เมื่อกี้นะครับภรรยาก็ดูอวบพอสมควร
อวบอวบ
ฉันเพิ่งรู้เทสคุณเองว่าคุณเจออวบไม่ได้
อืม ตูดเป็นตูดนมเป็นนมแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเนี้ย
ค่ะลูกเลี้ยงยากไหมคะ
อะไรพูดถึงอบอุ่นนี่ทำไมเปลี่ยนเรื่องนั้นที
เรียนถามว่าลูกเลี้ยงยากไหมคะ
ไม่ยากครับน่ารักครับ
เหรอคะเลี้ยงลูกเองหรือเปล่า
เลี้ยงเองครับ
เหรอคะมีความสามารถเหรอคะ
มีความสามารถครับเลี้ยงได้ครับ
เหรอคะตอนนี้ภรรยาคุณทำงานทำการอะไรไหมคะเนี่ย
เมื่อก่อนทำเกี่ยวกับผมเนี่ยนะฮะ
ทรงผม
ที่เจอเขาเป็นพวกมีผลิตภัณฑ์พวกออร์แกนิกเกี่ยวกับทรงผม
แล้วคุณใช้หรือยัง
ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็ใช้อยู่ครับ
ทำไมหัวยังเถอะขนาดนั้นล่ะ
โอ้มันก็ขึ้นมาเยอะแล้ว <laughs> งอกขึ้นมาหน่อยครับ
เอางอกขึ้นมาหน่อยไหม เอาเมื่อก่อนมันลงไปเยอะเลยเหรอ
คือล้างด้วยออร์แกนิกเป็นเหมือนกับสบู่ยาสระผมแบบไม่มีเคมีแล้วก็ใช้เซรั่มเข้าไป
แล้วมันก็จะงอกขึ้นมาเป็นขนอ่อนๆเหรอ
งอกมันไม่ใช่คือถ้าคำว่าออร์แกนิกมันคงไม่ได้โผล่มาแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนเคมีกินแล้วมันไม่โผล่เหมือนเคมีแต่มันจะรั้งไว้แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาทีละนิด
ใช้เวลานานไหมเนี่ยกว่าคุณจะผมดำแล้วก็
นานครับ
ยังคงเป็นเดือนๆเลยเหรอ
นานครับ โอ้ยเป็นปีครับเป็นปีสองปี
อ๋อ แสดงว่าหลอกเมียคนนี้ไปเพื่อจะได้ใช้เซรั่มใส่กระบาลฟรีละสิ
ใส่ฟรีฮะ
น่าว่าแล้วเชียวพระเอกคนนี้มันงกงกนะมาทำทุกอย่างมันหวังผลตอบแทนทั้งนั้นเลย
<laughs> นี่ ดีนี่ดีนะเขาเป็นคนเงียบๆนิ่งๆมีเหตุผล
ทำไมจะให้เขามาตอบฉันเหรอ
ถ้าเขาโวยวายเสียงดังเนี่ยเข้าทางผมเลยนะ
เหรอ
ผมมีอีกสองนะ
อุ๊ยตาย
จริง
เหรอคะมีอีกสองเหรอคะเห็นว่าหลังแต่งงานเสร็จธุรกิจของคุณก็ไปได้สวยขึ้นจริงหรือเปล่า แสดงว่าเมียคนนี้เฮงละสิจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทอง
ก็ หลังจากมีลูกก็แปลกดีนะหลังจากมีลูกก็มีละครติดต่อกันทีเดียว5-6เรื่องเลย
เออ
เออก็ไม่รู้ว่าเป็น
แสดงว่าลูกนำทรัพย์มาให้ละสิ
คง ผมว่าคงไม่ใช่เป็นช่วงจังหวะของคนมากกว่า
แต่ฉันว่าดวงลูกของคุณน่ะจะมีกินมีใช้เขาคงลูกคงไม่อยากมาเกิดกับพ่อสำมะเลเทเมาแล้วก็
โชคดี
ไม้ขี้หลักปักขี้ควายอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็คิดว่าโอเคนะบุญของลูกนะคะ
มันเรื่องของลูกครับ
มาดลบันดาลให้พ่อเปลี่ยนนิสัยได้เดียนก็ว่าโอ้โหดีจริงๆเลย
ครับ แต่เดี๋ยวนี้
คุณเป็นคนโชคดี
ก็ไม่เที่ยวเลยนะครับ ไม่เที่ยวเลยไม่ออกจากบ้านผับเพิบนี่ไม่รู้จักเลย
เออ
คือตั้งแต่มีลูกมีครอบครัวก็อยู่แถวบ้านตีแบด อยู่แถวเคไฟอยู่สนามแบดอยู่หน้าบ้านเลย
อืม เหรอคะ
คือไม่ออกเพราะว่ามันคือมันเบื่อแล้วมันเที่ยวมาหมดแล้วมันเบื่อแล้ว
แล้วเพื่อนสนิทนะคะที่สำเร็จเทเมาด้วยกันคุณหนุ่มคงกระพันล่ะคะยังคงติดต่อจึกกรือจึกกรืออยู่ไหมคะ
คุณหนุ่มนี่ก็เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันครับก็ไม่เที่ยวทำแต่งานแล้วก็ส่วนมากถ้าไปเจอที่บ้านเลยไปหาไปทานข้าวกัน
เหรอ นั่งคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวพาครอบครัวเราไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อยู่ที่บ้าน ไปเจอครับ ครับไปทานข้าวกัน
แล้วคุณหนุ่มเขาแต่งงานแต่งการหรือยัง
ยังครับยัง
เหรอ
อยากให้แต่งครับเพราะว่าจะได้ตามผมทันตอนนี้ผม ลูกผมก็ขวบกว่าก็อยากให้เขาแต่งภายในปีสองปี
เดียนว่าอย่าไปชวนเขาเลยค่ะติดคุกคนเดียวก็พอแล้วนะคะปล่อยเขาอิสระเสรีเหนืออื่นใด
โอ้ย เดี๋ยวผมไม่มีเพื่อนครับ
เขานั่นแบบนั้นเขาดีกว่านะคะเขาดูแลตัวเองเป็นเดียนว่าคุณเหมาะสมแล้วนะคะที่จะมีตรวน ใส่ไว้ที่ขาสองข้างนะคะเพราะคุณเป็นคนอยู่ไม่สุขค่ะและได้พาภรรยากลับใต้ไปเที่ยวที่บ้านบ้างหรือเปล่า
อ่าพาครับพาไปเที่ยวทะเลแล้วก็พาไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เดี๋ยววันที่17นี้แม่ก็มา
เหรอคะ เหรอคะ
ครับ
เดี๋ยวได้ข่าวว่าตอนนี้นี่ยอมรับสภาพความแก่ของตัวเองรับบทพ่อได้แล้วเหรอคะ
อ๋อรับได้แล้วครับก็จะ50แล้วครับได้แล้วครับ
เหรอโอ้ฉันไม่อยากเชื่อเลยคุณอายุ50 49 50
ครับ รับได้ตอนนี้ล่าสุดนี่พ่อตาปืนโตก็เล่นเป็นพ่อเสือสั่งฟ้าก็เล่นเป็นพ่อเป็นทวดนิววงศกรละ
แต่ก็ถอดเสื้อตลอด
เออแต่ไม่เข้าใจเป็นพ่อแต่ให้ถอดเสื้องง
ทำไมอะเพราะอะไรเป็นคนบ้านนอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ไม่เป็นเสือเป็นหัวหน้าเสือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้หน้าตาคุณไม่เหมาะกับบทคนดีๆที่เขาแบบมีคุณธรรมอะ
ไม่ต้องถอด ใช่ไหม ใช่ไหม
อ๋อทำไมเกิดมาหนังหน้ามันดูแบบ
เป็นไงบ้างอะ
เหมาะกับพันบทพันอย่างนั้นทั้งนั้นเลย
เถื่อนๆใช่ไหม
โอ้ทำไมอะ
เถื่อนๆโหดๆใช่ไหม
แต่จริงๆจิตใจคุณไม่ใช่คนแบบนั้นใช่ไหมคุณเมธ
จริงจริงๆเหรอฮะจิตใจผมอะเป็นคนดีจิตใจผมดีนะผมรู้สึกดีผมไม่ได้หวังร้ายกับใครไม่ได้คิดร้ายกับใครเพราะก็ว่าน่าจะดีนะ
อืม อืม แต่คุณไม่คิดอะไรเลยเหรอทำไมถึงได้แต่ให้แต่บทพันอย่างนี้คุณ
มันต้องตามหน้านะครับ
เหรอเอาตามหน้าเอาใช่ถูกต้องค่ะเห็นได้ข่าวว่า
หน้าตามหน้า ตามหน้าตามบุคลิก
พยายามจะดันลูกเข้าวงการตั้งแต่2 ขวบ3 ขวบ
จริงๆไม่ได้ตั้งใจดันลูกเข้าวงการแต่ว่าอยากให้เขาเนี่ยเรียนการแสดงคือการเรียนการแสดงเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยมีความรู้สึกว่าทำให้เราเนี่ยจินตนาการ
ไม่มีอาชีพอื่นให้ลูกไง
สร้างจินตนาการก็อยากให้ทำในวงการบันเทิงด้วยอยากให้ทำธุรกิจด้วย
ถ้ามีคนเขาพูดเมาส์เมาส์มอยมอยกันว่าเกาะเมียกินยังไม่พอจะดันลูกไปเกาะลูกกินอีกเมธจะว่ายังไง
ควบคู่กันไป ครับ ผมอยากเกาะเมียกับลูกกินครับจริงๆแล้วผมไม่อยากทำงานแล้ว จริงๆนะ ผมอยากเกาะลูกกับเมียกินแล้วเนี่ย
เดียนกุ้มใจผู้ชายคนนี้จริงๆเลยค่ะ
ผมอยากอยู่สบายๆตอนแก่อยากตีแบดอยากออกกำลังไม่อยากล่ะ
เดียนว่านะคะคน
ถ้านี้ถ้าเมียทำงานได้ถ้าเมียทำงานนะถ้าเมียทำงานมีลูกมีเงินนะผมขออนุญาตสองคนเลยทำงานผมขออยู่บ้านออกกำลังกายอยู่แถวหน้าบ้านละ
พวกยังจะนอนเป็นง่อยเอามาพาดกินอย่างนั้นแหละ
ออก กำลังตีแบดออกกำลังไปแข่งวงแข่งแบดมีความสุขกว่าเยอะ
อ๋อคุณเป็นผู้ชายที่
ทำงานมาเยอะมันเบื่อแล้วอะ
เรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ดิ้นรนอยากมีอยากเป็นอยากได้เหมือนอย่างคนอื่นก็เลยทำไมเมธไม่เหมือนคนอื่นเลยอ่ะ
อยากแต่ว่า ผมคิดว่าอายุหนึ่งมัน คนเรามันก็ได้แค่นี้แหละครับ
อืม
คือให้ร่างกายแข็งแรงอยู่อย่างมีความสุข
อือฮึ
นี่คือเป็นหัวใจสำคัญของผม ถ้าเกิดว่าเมียลูกเมื่อไหร่ทำงานได้แล้วรวยนะผมไม่ทำละ
อืม
จริง
แล้วมีลูกคนเดียวจะพอไหมเมธ
ๆอยากมีสองนะ
จะมีปัญญามีไหมอะแก่ขนาดนี้แล้วกระสุนหมด็แล้วมั้ง
ก เดือนที่แล้วยิงไปดอกสองดอกไม่ติดไม่รู้อยู่ๆ <laughs> อยู่เมนก็มาก็งงๆอยู่ไอ้กระสุนหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้สิเพราะยิงไปเยอะตอนเด็ก
คุณอยากมีลูกใช่ไหมอีกคนหนึ่งเหรอ
ๆครับ ครับ
แล้วถ้าเกิดไม่มีมีคนเดียวพอไหม
สงสัยต้องหาเมียใหม่คนไหม
อุ้ย
ยิงสักอีกทีอีกดอกสองดอกอะไรเงี้ย
เดียนสงสารคนที่รับบทภรรยาคนปัจจุบันจริงๆเลยนะคะแต่คุณพูดเล่นใช่ไหมคะ
พูดเล่นครับไม่มี
พูดเล่นนะคะคุณเมธอาจารย์ยิ่งศักดิ์นั่งคุยกับคุณมาเนี่ยในฐานะที่เรารู้จักกันมาพอสมควรในระดับหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
คนที่อยู่ๆมาจากต่างจังหวัด
ครับ
เดียนไม่ทราบว่าคุณรู้ตัวคุณหล่อหรือไม่หล่อไม่รู้แต่วงการบันเทิงก็ปัดและตกแต่งคุณจนเป็นพระเอกชื่อดัง
ครับครับ ครับ
เป็นหนังร้อยล้านพันล้านเสร็จแล้วคุณก็ติดระดับแบบเรียกว่าอะไรอะหลงตัวเองจนล่วงแปะแล้วก็กลับเข้าสู่ชีวิตที่เป็นความจริง
ครับ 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 ครับ
มีคนจำนวนมากนะคุณผู้ชมเจ้าขาอยากเข้าวงการบันเทิงเพราะเห็นความสะดวกสบายฟุ้งเฟ้อเหมือนลอยอยู่บนฟองสบู่
ครับ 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 ครับ
เดียนว่าแมงเม่ากำลังบินเข้ากองไฟกันเป็นแถว
ใช่
ตลอดชีวิตที่วินัย ไกรบุตรเข้าสู่วงการบันเทิง ได้รับบทเรียนอะไรบ้างที่สาแก่ใจที่สุดกรุณาแชร์ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วเป็นความ เรามองในสิ่งที่ณถ้ามาถึงอายุตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เข้าวงการมาเนี่ย ผมว่าเป็นบุญของผมมากกว่า
อืม
เป็นบุญแล้วเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นคุณค่าอย่างใหญ่หลวงสำหรับชีวิตผม
มันสอนอะไรเธอบ้าง
คือถ้าหากว่าเป็นวินัย ไกรบุตรอย่างคนต่างจังหวัดคนกระบี่คนหนึ่งเนี่ยแล้วอยู่ที่กระบี่ วางอวนกุ้งอยู่ที่กระบี่คงไม่รู้อะไรเลย แต่บังเอิญว่าพอมาได้เป็นนักแสดงเนี่ย ชีวิตมันมีคุณค่ามากมันได้เรียนรู้ความการเงินเป็นยังไงความดังมันเป็นยังไง หลงตัวเองเป็นยังไงความหยิ่งยโสมันเป็นยังไง แล้วสุดท้ายมันก็ตกสุดๆแล้วมันจะได้รู้ว่า จริงๆเนี่ยชีวิตเนี่ยมันคืออะไร ได้ปรับตัวเองได้ตั้งสมาธิได้นึกถึงตัวเองได้ย้อนกลับไปได้เรียนรู้ ได้ฝึกตัวเองได้คิดได้ว่า คนอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยต้องเรียนรู้อะไรบ้างที่เพื่อจะอยู่วงการบันเทิงเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่าง มีคุณภาพเนี่ย ต้องคนที่อยู่ตรงนี้เองเนี่ยต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและมั่นคงและมีสมาธิพอสมควรเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีค่าอันมหาศาล อย่าไปกลัวครับถ้าอยากเข้าวงการบันเทิงเข้ามาเถอะครับ อยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจของเราเราสามารถเรียงลำดับสามารถที่จะทำให้มันดีได้สามารถจะทำนำพาชีวิตได้ถ้าเรามีสมาธิพอนะครับอย่าไปกลัวความกลัวไม่เคยช่วยอะไรคนอื่นเลยคนเลย
อืมตายแล้ว
มันทำให้เราเรียกว่าอะไรมันมีทำให้เรายิ่งมีประสบการณ์ยิ่งมีค่ามากกว่าเดิม ถ้าวันนี้ถ้าไม่ได้เป็นวินัย ไกรบุตรไม่ได้เป็นดาราดังไม่ได้เป็นพระเอก ถ้าอยู่ตามกระบี่ ก็คงทำงานเดือนละ 15,000 20,000 วางอวนกุ้งอยู่แถวนั้นคงไม่มีอะไรอ่ะ คงไม่ได้รู้รสชาติตกต่ำหรือไม่รู้ขึ้นสูงสุดไม่รู้รสชาติของผู้หญิงไม่รู้รสชาติของอะไรที่มันอยู่ในเทคโนโลยีสมัยใหม่เลย มันไม่มีรู้อะไรเลย
อืม อืม
มันได้อะไรเยอะมากเพราะงั้นผมว่าใครที่คิดวงเข้าวงการบันเทิงเนี่ย ผมบอกให้เลยมีค่าอันมหาศาล มีค่ามากมีค่ามากกว่าเงิน
อืมโอเคค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาไหนๆเราก็มีพระเอกชาวใต้
ครับ
แทบจะเป็นคนเดียวเลยนะที่ประสบความสำเร็จที่สุดในวงการบันเทิงอาจารย์รบกวนหน่อยสิอย่าหาว่าฉันใช้งานคุณเลยนะ
ได้ครับ ครับ
คุณผู้ชมที่ชมรายการของเราคนดังนั่งเคลียร์ทางใต้เยอะมากเลย
ครับ
ช่วยแหลงใต้ให้เขาช่วยแหล่รายการทีได้ไหม
ครับผมจริงๆผมเป็นคนกระบี่เป็นคน ตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่อ่าวลึกนะ ใครแหล่ สตาร์แม็กรายการนี่คนดังนั่งเคลียร์นะครับก็ช่วยกันเชียร์อาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่ น่ารักน่ารักอวบอวบเห็นมันเนี่ยน่ารักอวบกอดไปแอบกอดมาแล้วที่ในห้องแต่งตัวอุ่นดีนะครับแล้วก็จริงๆแล้วรายการไม่มีอะไรรายการก็สนุกสนุกนะครับอยากให้คนได้เคลียร์เรื่องข่าวนะครับซึ่งเป็นการอัปเดตชีวิตของดาราทุกคนนะครับใครมีอะไรก็มาในรายการนี้ starmax คนดังนั่งเคลียร์นะครับช่วยครับฝากๆด้วยฝากๆช่วยกันกดไลค์ช่วยกันเปิดดูเยอะๆนะครับฝากไว้ด้วยครับคนใต้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เขาว่าขี่ฮอกไม้
ไม่เคี้ยวครับ
มากอดเกิดอะไรแกไม่ได้กอดเลยสักนิดหนึ่ง
เอาเหรอ
นะคะคุณผู้ชมขอแถลงข่าวนะคะเดียนยังไม่โดนกอดดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด